ก็เป็นการ ได้มีโอกาสนะก็ได้มี พระครูบาอาจารย์มาที่หนึ่งก็ได้มีโอกาสมา ได้ฟังสวดมนต์ไหว้พระฟังธรรม โดยตามปกติก็จะมีกิจกรรมสวดมนต์อยู่แล้วใช่ไหม ก็ เป็นการ ปลูกฝัง ให้ เราได้ สัมผัส กับ พุทธศาสนา อยู่เรื่อยๆนะ ไม่มัวแต่ทำมาหากินอย่างเดียว ไม่ได้มุ่งแต่จะเอาเงินเอาทอง ไม่ได้มุ่งที่จะ หาเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างเดียว ก็ยังมีโอกาสที่ เจ้านายได้ให้โอกาส ได้มาศึกษาเรื่องจิตวิญญาณไปด้วย ได้มีโอกาสได้มา สร้างอุปนิสัย ในการเรียนรู้ เรื่องการฝึกฝนด้านใน เพราะไม่งั้นแล้วเราก็จะมุ่งเน้นไปในช่วงชีวิต แค่เกิดแล้วก็ตายนี่เกิดแล้วก็ตาย เพราะความทุกข์ของร่างกายความทุกข์ของร่างกายกับความทุกข์ของ จิตใจเนี่ย มันก็เลยทำให้ โอกาส ในการเรียนรู้สิ่งเหล่านี้ ถ้าเราไม่มี เจ้านายฝักใฝ่เรื่องพวกนี้ ก็จะมีแต่เรื่องภายนอก อยู่ตลอดเวลาเลย นะ แต่ถ้ามันมีผู้นำพา ให้ฝึกฝนเรื่องนี้บ้าง เพราะเรื่องเหล่านี้เป็นเรื่องสำคัญ ในช่วงชีวิตหนึ่งระหว่างความทุกข์ทางร่างกาย กับความทุกข์ทางด้านจิตใจเนี่ย มันจะต่างกัน ความทุกข์ของร่างกายเนี่ย มันก็แค่ หิวแค่กระหายแค่ร้อน นะ แค่เป็นโรคภัยไข้เจ็บ แต่ความทุกข์ของจิตใจเนี่ยบางทีนะมันไม่มีเวลา บางครั้ง มันมีปัญหามาก ทางด้านความคิดหรือความกังวล เอาจนกระทั่งบางคน เป็นโรคประสาทไปเลย ถ้าเราไม่ได้รับการศึกษาหรือดูแล หรือทำความเข้าใจกับมัน มันก็จะทำให้ เราใช้ชีวิต ด้วยด้านเดียว คือด้านกายภาพ ไม่ได้สามารถใช้ชีวิตทางด้าน ภายในด้วย เป็นเนื่องในโอกาสที่เรามีโอกาสได้ยินได้ฟัง เพราะบางครั้งชีวิตด้านในนี่นะ บางครั้งร่างกายมันไม่มีความสะดวกสบายอะไรมากแต่จิตใจมีความสบาย ภายในไม่ถูก ความคิดไม่ถูกอารมณ์ มายั่วยุ ทำให้วุ่นวาย เผลอๆแล้วก็ทำให้การใช้ชีวิต สับสนไปด้วย ก็เลยได้มีโอกาส ได้มาได้ยินได้ฟังได้ทำวัดสวดมนต์ได้นึกถึงพระธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า เพื่อทำเอามาเป็นเครื่องดำเนินจิตใจ เพราะบางครั้งเวลาพวกเรา เวลามีภัยพิบัติ ทางด้านจิตใจภายนอก ก็จะไปพึ่งพวกเครื่องรางของขลังอะไรไปเรื่อย พึ่งเจ้าพ่อเจ้าแม่ไปเรื่อย ไปพึ่ง ปู่ย่าผีปู่ย่า ไปสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาหลวงพ่อองค์นั้นหลวงพ่อองค์นี้อยู่เรื่อยๆแต่ไม่เคยหันมาพึ่งจิตใจของตนเองพึ่งตนเอง ตนเป็นที่พึ่งของตน ฉะนั้นเราได้มีโอกาสมา ได้ยินได้ฟังไหว้พระสวดมนต์ที่เป็นโอกาสดีแหละ นั้นช่วงเวลานี้เดี๋ยวเราจะได้ทำวัดสวดมนต์กัน หลังจากทำวัดสวดมนต์เสร็จก็จะได้ มีโอกาสฟังธรรม ฟังธรรม กัน ตอนนี้เราจะเริ่มเตรียมตัว สวดมนต์ไหว้พระกันเนาะ